เฮ้ย ดูหัวข้อข่าวนี้ดิ
หัวข้อข่าวหรือว่าหัวข้อ status ครับ
หัวข้อ status คุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์
คุณนิวนี่เขาช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นดาวเด่นในเจาะข่าวตื้นนะฮะ
ดาวเด่นนะเขามีเรื่องให้เราแซวได้ตลอดนี่เขาบอกสปป.นั้นย่อมาจากสำนักป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าหญิงและเด็กสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ผม จริงเหรอ เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่เองที่มันจะแยกประเทศไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้กบฏ
เฮ้ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ใช่ปะ อันนี้เป็นหน่วยงานรัฐเหรอ
หน่วยงานรัฐ
โหกบฏจากภายใน
คุณวีรพัฒน์ก็บอกว่าขอพูดในฐานะผู้ที่เคยช่วยงานราชการด้านการปราบปรามการค้ามนุษย์ไม่ได้เกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนใดๆ
อืม
ก็เขามุกๆแหละว่าสปป.มันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อเป็นมุกใช่ไหมอ๋อโอเคเฮ้ยแล้วอันนี้มันเป็นแบบ official ป่ะ
หาดูแล้วในเว็บเขา
อ่าฮะ
มันไม่มีการบอกตัวย่อ
ไม่มี อ๋อไม่มีการบอกตัวย่อแต่ก็คือในฐานะคนที่เคยไปช่วยงานเนี่ยเขาก็เลยตั้งตัวย่อขึ้นมาเองแล้วทำไมมันเป็นดราม่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไม่มีการบอกตัวย่อ ก็เป็นดราม่ามีสื่อเอาไปลงข่าว
ต้องเป็นสื่อคุณภาพแน่เลย
แน่นอนสื่อที่น่าเชื่อถือสื่อที่น่าเชื่อถือที่สุดดูพูดลิ้นยังเฉเลย
ที่สุดใช่ไหม น่าเชื่อไถ โอ้โหครับ
เขาบอกว่าคุณวีรพัฒน์มาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วประเด็นแบ่งแยกดินแดนทำให้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงจาก ASTV ผู้จัดการ
เห็นไหม บอกแล้วว่าเนี่ยแหละคือสื่อที่มีคุณภาพแล้วก็น่าเชื่อถือตรงไปตรงมาอย่างแท้จริง
เดี๋ยว เขาบอกว่าเขาได้รับเกียรติอย่างสูงจาก ASTV ผู้จัดการที่ไม่ได้สัมภาษณ์ผมมาเป็นแรมปี
อืม เออเออ
ล่าสุดพาดหัวข่าวเกี่ยวกับตัวเขาตัวกับวีรพัฒน์จี้เสื้อแดงขอโทษสังคมบังอาจพูดพล่อยๆแบ่งแยกดินแดน
เออว่า เออ
และนี่คุณนิวเขียนต่อ
เออ
ส่วนทีนิวส์ยังไม่เลิกบ้าจี้
โอ้โห โอ้โห
พาดหัวข่าววีรพัฒน์แจ้นหามศพแดงดริฟต์อย่างไม่สปป.ย่อมาจากสำนักงานป้องกันสตรีปยาน้อยสั่งสลิมหยุดจับผิดหน้าที่นี้เคยผ่านมาแล้ว
<laughs>